เอาย่างไปย่างไป ย่างย่าง
มาเด้อมาเด้อ
ย่างย่าง
มาเด้อ
กำลังย่างได้เก้าสองเก้าพี่น้องเลย
ปะปะปะ
<laughs>
เฮ้ยจังเด
เอิดเอื้อเอิดอ้ายมาเล่นน้ำไปลูกไปเออเออพุ่นพุ่นพุ่นย่างไปแล้วไปลูกไงพุ่น
จังคนเด ไม่
อ่ะย่างไปย่างไป
ขายเด้อคายเด้อ คายเด้อ
อืมมันคายได้ดกน้ำไม้คายได้ค่ะ ย่างจ้ะ
ไม่คายเด้อ
เอ๊ะจ้าด้วยเอ๊ะมึงใช้ชงอยู่วะนี่ใช่อยู่ใช่ลูกส่งสั้นจ้ะเด้อ
เจ้า
ลูกน้ำลานนี่แหละ
ด้วยแล้วก็เอาเขาให้แล้วมาแล้วเนี่ยแต่ว่ากำลังนั่น
ปลูกเขาให้บ่
เรื่องเนี่ย
เขาให้ทางอัน ป้าจันเพิ่นเอามาให้รอบก่อนนะเพิ่นน้องน้ำบ่ เพิ่นเอาน้องน้ำมาให้พี่น้องเนาะทางประตูเพิ่นเอาไปปลูกเขาให้ ปลูกอยู่สวนเพิ่นขนาดมีผ่าตังอยู่กันยังไปหาแล่นผ่าตังดิแล่นไปหาผ่าตังมาปกเข่าพี่น้องเอ้ย ที่แท้มีผ่าตังเต้นที่ประตูเพิ่นซื้อไว้ เนาะ
จะมีสมองปานนั้นเนาะ
บัดบ่เอาไปคุ้มบัดแล่นพาผ่าตังมาคุ้มอันนี้อึกกระทึก ประมาณปกแล้วตอนเช้าตอนคิดออกปัตตานใหญ่เพิ่นทักมา
ปิดออกหากระสอบคุณเมื่อ
อุ้ยมีผ่าตังอันนี้อยู่กับบ่พากันเอาไปคุ้มว่าซั่น
ผมใจว่ามันนักดาว
<laughs>
อะไรแต่ละคนก็น่าใจหัวได้เลย
อ้าวเนาะไปสิมีไผคิดออกปะ
ไม่ใช่ได้
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพเปิดคลิปมาตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย หลังจากฟ้าลมฝนตก เมื่อวานนี่เนาะลมก็มาแห้งๆพี่น้องเอ้ย นี่ปบหนีกันเมื่ออึกกระทึกข้างแม่น้องเนียวก็ได้เนาะเพิ่นมาหานางกินสมน้ำน้อยนึง พาบาแม่ตุ้ยอยู่คนเดียวก็เลยพากันเฝ้าเมื่อ เอ้าหานอนได้ทางนี้ มาลูกอ่าอย่าพาหานอนกำลังเปิดคลิป <laughs> เอาทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเนาะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขสุขคนนั่นสวัสดีว่าทางนี้สบายดีลูกสบายดี สบายดีอินเตอร์ เจอคนสวย สบายดีบ่ สบายดี ทุจ้า ปากแดงแค่นี้ <laughs> ไปอมสติ๊กบ่อมสติ๊กป้าว่าประดินตะกร้า อ่า เครื่องสำอางปะพี่น้องเลยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยฝุ่นท้องฟ้าก็แจ่มใสมาแล้วหลังจากฝนตกเมื่อกี้นี้พี่น้องเลยเนาะ ฝนตกลัดทาง ป้าเตอร์กับป้าเชอไปรับนักเรียนมาแล้วนี่ หากนมาแล้วก็เปียกมาเลยพี่น้องเลยเนาะทั้งป้าทั้งหลาน มาปั๊บปั๊บ <laughs> ฝนตกลัดทางเพิ่นพี่น้องเลยฝุ่นเข้าเฮาก็ได้ เอาเฮ้ยหมอนี่ สิเอายังเดี๋ยวนี้ฮะ เอ้ยไม่ได้อยู่ซื่อๆปะลุงเลยเนาะ ทางเข่าเฮาก็ยังบ่ได้ เปิดผ่าตังออกอยู่พี่น้องเลยเนาะมันฝนหากระเซ้าตก จักสีเช้ามือใดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้เนาะ วันนี้ก็หากะเช้าตกเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย ยังขึ้นฟ้าขึ้นฝนอยู่เลยนี่เนาะ บ่ได้มีท่าที่ว่าสิหยุดง่ายๆอัปปะจ้าบ่ลูกบ่ เปิดภาพมาเมื่อนี้พี่น้องอะนะอยู่ทางเฮือนซานของป้าใหญ่พี่น้องเอ้ย จากเพิ่นสิเฮ็ดกินหยังเอ้ยมื้อแลงนี่ บ่ได้พากันเก็บเกี่ยวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเมื่อวานนี่ส่งให้น้อย แล้วก็ยังบ่ได้พากันคนขึ้นซับ ฝนตกพี่น้องเอ้ย เฮ้ยสินักโยนๆอยู่หั่นแหละบ่ได้นักเข่าและนักน้ำ <laughs> ทางป่าปกหน่อไม้แกง้แรงบ่
แล วมันแตกงอกกูเลย มันแตกงอกกูเลยจัง
มันแตกงอกเลยบ่
หวานเลย
หวานใส่ให้ให้มันได้ติ อาจ้าลูก
ยังมันยังมันยัง
ให้ไปปอกหน่อไม้ช่วยป้าบ่
แจกน้ำไม้ตอนแรงเด้อป้าลุงเอ
อืมเมื่อคืนนี่ก็แกงว่านนี่แกงหน่อไม้เลยเนาะ
้ยน่ะ ว่านี่แกงน้ำไม้อย่างก็ไม่เออเชื่อมาเนาะไอ้ประตูมาปะ
ไม่ไล่บ่แม่ซื้อเพิ่นซื้อเมื่อวานนี่เนาะ นี่ประตูเพิ่นเอามาเมื่อวานนี่พี่น้องเลยแซ่ไว้
แช่ไว้ ว่าจะแกงกินน้ำไม้ไล่ว่ะ
แกง โดยแซ่บได้นี่
แกงน้ำไม้ไผ่แซ่บได้หอม
แซ่ไว้คืนหนึ่งพี่น้องพอดีแบบว่ากินตุ้ยๆนะ
หอมน้ำไม้แซ่ได้เนาะ
<laughs> เออปะเฮ้ย
ไปใช้แล้ว แกงน้ำไม้บ่
ไปใส่ โอ้
สบายด
สีบายดีทุจ้าดูทุจ้าดูทุจ้าดู
คือจ้า เห็นไหม จ้าได้ไหม
ผมไม่ได้อยากไปได้ผู้ไม่ได้ยืนอยู่ซื่อๆเอาย่างไปย่างไป
มาปอกไม้นะป้าบ่ไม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 ่
ย่างย่าง
มาเด้อมาเด้ออ่ะ
ย่างย่าง
มาเด้อ
กำลังย่างได้เก้าสองเก้าพี่น้องเลย
ปะปะปะ
<laughs>
เฮ้ยจ้างเด
เอิดเอื้อเอิดอ้ายมาเล่นน้ำไปลูกไปเออเออพุ่นพุ่นย่างไปแล้วไปลูกไงพุ่น
จ้างคนเด ไม่ไม่
อ่ะย่างไปย่างไป
ขายเด้อขายเด้อ ขายเด้อ
อืมมันคายได้ดุน้ำไม้คายได้ฮะ ย่างจ้ะ
ไม่ขายเด้อ
เอ๊ะจ้าหน่อยมึงใช้ชงอยู่วะนี่ใช่อยู่ใช่ลูกส่งสั้นจ้ะลูก <laughs> ใช่ชงอยู่จ้ะเอ้ย
บอกไม่ก็ให้ทีมข่าวเก่าไว้ถ่ายอยู่ค่ะ
เลย
มันแกงน้ำไม้ตอนแดง
แกงแดงเนาะมันสิแซ่บจำแกงเที่ยงอยู่บ่เฮ้ย
เจ็บคือเก่า
<laughs> คือว่าแล้วบ่มีหยังกินแรงพี่น้องเลย มีแต่หน่อไม้แกงหน่อไม้กินเนาะแต่ยังดุหืม อ่ะบ่ บ่ บ่โชว์ฝีมือบ่มื้อนี้โชว์ฝีมือแกงหน่อไม้บ่ลูกบ่
เออ
เนาะวานนี้ไปเชื่อได้นะเมื่อวานเนาะ
เชื่อว่าแกงนะ
เลยวานนี้ทางไปเชื่อเพิ่นแกงสู่กินพี่น้องเลย
มาลายังเรายันยังยันป้าต้มป้าต้มบ่บ่บ่ได้ต้มบ่ เรายันจะต้มเลยเราอยากกินแกง
<laughs> ยันบ่แซ่บบ่ เลย
กินแกงก็มากมากเพิ่นนั่นกะ
อ่ากินชั่วโมงก็ได้ได้นะ ไปใช้ไปใช้เอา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  เฮ้ยจับเพิ่นบ่ได้ได้พี่น้องเลยไม่แต่อยากไปเอาเอา เอา เอา
ปล่อยไปเด้อไปลงน้ำลงไป
เอิ้นป้าดู ป้าเอิ้นดู เอิ้นป้าดู
ป้าเราอาบน้ำเราแข่งฝนมา
<laughs> ได้เฮ็ดแนวที่ว่าอยากเฮ็ดแล้วก็ยิ้มไปเปื่อยเด้
แข่งฝนมาแต่รับไม่ตาเราอาบน้ำบ่
อืมเปียกเปียอยู่ป้าก็เลยเนาะมาแต่รับนักเรียนพี่น้องเลย ไอ้จ้อยว่าได้เปียกว่าใช่ไอ้จ้อย คือยังบ่เห็นเมื่ออาบน้ำ
เปลี่ยนเพื่อนเชื่อว่ะ
เออคือเห็นแต่แม่เบิ่นเมื่ออาบน้ำสิหรอก
เปลี่ยนเสื้อเพื่อนเชื่อ
ไอ้ตาเบิ่นคือแวะพี่เลยแวะเฮือนป้าพี่เลย เออ ห้องโวกเวกอยู่คนบ่มีเวียกนี่ ไปลงไปเก็บคนเข่าขึ้นมาไปมันสิแตกงอกไป ไปปะ
คนมาแล้วแหละ
ป้าป้าเพิ่นนะ <laughs> ป้าป้าเพิ่นนะป้า
ไป
ไปบ่ลูก ไปคนเข่าแล้วลูกเนาะ คนเข่าเนาะอย่ามันแตกงอกเนาะ ไปเอิ้นป้าป้าเอิ้นป้าลงคนเข่าป้า เออป้า ไปบ่
แม่มันแตกเลยบอกป้า
ไปบ่
อื่นจะจะจีได้กู้หรือบ่
เออ หากะเกี่ยวว่านนี่ยังบ่นั่นปานใดดอก แรกๆค่ะว่า ลงมาอีกอื่นมื้อก็บ่แน่ได้อเฮ้ย เนาะ เนาะ แตกงอกคักๆได้ลงมาอีกสักสองมื้อเนาะลุงเนาะ อืม <laughs>
เลย
เฮ้ย
ต้องมุดดินเนอร์
ปะ ไปไปรถอืมไม่ได้ตุ่มแต่ตอพี่น้องเลยกำลังไปเป็นเนาะ เฮาห้ามก็ให้ ให้ ไปทางอัน อ่าแม่ตู้เพิ่นว่าบ่ให้ กดดันเพิ่นหลายเพิ่นว่าเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด <laughs> ไปใส่ก็ปล่อยไปก่อนเพิ่นว่า กดดันได้มันสิเครียดเพิ่นว่าเนาะ เอาปล่อยไปพี่น้องเอ้ย อืมคอยแต่แนมเพิ่นหั่นแหละแนมว่าสิเก็บกินหั่นกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ยังบ่จักความเฮ็ดหยังก็เก็บกิน หืม เออเอิ้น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 หมดครบเด้อลูกเด้อหมดครบตีนเด้อ อืมซอกมึงป้าพุ่น อืมเอิ้นเอิ้นเอิ้นป้า เออป้า เฮ้ย <laughs> ทางคนต่องเลย เออเออป้าป้า ป้าป้าบ่ลูกบ่ อืมเอิ้นไก่ดู ไก่ เออไก่ อืม กักกักเอิ้นดูเอิ้นดู เฮ้ย กักกัก เอิ้นไก่ดู อืม ไก่ อืมอืมป้าพอแล้วป้าพอแล้วป้า ป้า ป้าไปกินนมจุป้า ไปบ่ป้า อืมอืมอืม หมวยจับนะ ไปเด้อไปเด้อ ไปเอ็นยนมาคีมไปคีมได้หรือบ่เฮ้ย มาปอกซอยนี่ได้หรือบ่ปอกหน่อไม้
เดี๋ยวช่างในเข่ง
<laughs>
ไม่ไรมันเออดีเข่งเข่ง
แหนงมันเนาะเอาแล้วก็ได้มันเบิดแต่อันที่เป็นยอดมันก็พี่น้องเลย ใกล้สิเบิดหน้าหน่อไม้แล้วไม่เป็นนอเป็นแหนงเบิดเลย เออปะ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  เอิ้นคีมไปเอ้ยคีมเถอะเอิ้นดู เออบ่นั่งบ่นั่งบ่นั่งแอะแอะดูแอะแอะ ปะปะปะหาไอ้ครีมปะหาไอ้ครีมปะแม่สิมาปอกหน่อไม้ซอยป้าปะ เก่งแดงค่ำมาได้นี่กันเนาะเป็นเวลาจักโมงแล้วนี่ก็ได้
โอ้ผ้าดำ
ห้าโมงแรงเนี่ยได้นี่เมื่อหาอาบน้ำแล้วดุมาอาบน้ำแต่เว้นได้มั้ยเนาะฟ้าเริ่มฟ้าหลังมาแล้วยันไฟดับเลยพี่น้องเลย มืดครึ้มอยู่นี่ก็ได้ ฝุ่นทางใต้พุ่นห้องหึ่งๆอยู่ฟ้าก็ได้ เอ้ยฟ้าอยู่อย่างก็ปะ ป้าเชื่อว่าเช้านี่
ห่วงสร้างถือว่าคืองาน
พายุงวงสร้างบ่ ว่าจังแล้วข่อยว่าว่านนี่เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาข่อยว่า ลมแห้งดีเลยพี่น้องไอ้ว่านนี่เนาะพัดถ้วยพัดบวงไอเตอร์ไปเบิดผู้ เพิ่นไล่เก็บเอาอยู่เมื่อวานนี่ พายุงวงสร้าง อืมย่านบ่ย่านบ่ ย่านบ่พายุงวงสร้างนะ อืม ไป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 หาไอ้คิมไปหาไอ้คิมไป หาคิมไป มาไปฝากสาวน้อยเพิ่นไว้นะไอ้คิมนะพี่น้อง มาปอกใส่ปลามันปอกปอกซอยแค่นี้นี่เดียว
มือปอกแล
สบายดี้
ว
พี่น้องเลยอ้าวมันแข็งเด้มันเป็นแหน่หน่อยจังสิพี่น้องนะ
มันเป็นแหนงไปเลย
อืม ช่วงหนึ่งเราเอามาน่ะไม่ยอดมันอยู่เนาะยอดใหญ่อะ นี่ยาวมา
เอาเออได้เรามาเออมา
อื้อบ่ แกงคือพักแกงคือมันอื้อบ่
เออเห็นน้ำเออพอดีเลยพอดีใส่เกงเลยเด้
อ่อนบ่ ไปหนึ่งกินแน่เนาะ
มันน้อยเห็นไหมหมามันน้อยพอดีนี่ พอดีใส่เกงบาทนึง
อู้กาบแข็งแท้อันนี้
ป้า นักไอ้ที่ได้ทางน่ะทางใต้
อืม เพราะว่าฝนมันมาทางเหนือก่อนดิลงไปพุ่นแล้วบัดนี้ ฟ้าดังตึ้งตึ้งอยู่ พอดีแกงแซ่บได้หนึ่งเนาะป้าเนาะ แหน่งน้อย
ดีแหนงมัน มันเด็ดโปกจะเคงแน่มันแหนงมันเลย
อืม
มันขึ้นสูงเลยแล้วหักเอาเลย เมื่อวานนี้หักเอาบัดหักป่องมันตุ่ม
มาดินน้ำลูกกับข้าวเมื่อวานนี่เนาะฝนฝนตกพี่น้องเลย
ตกหลักทางนะ
อืม ทำประตูเพิ่นเอาหน่อไม้มักอึ มักหุ่งมาฝากเนาะ เพิ่นก็ฟ้าวเมื่อเนี่ยฝนตกลัดทางเพิ่น
มีของมาฝากเราบ่ค่อยมาเนาะ ของมาฝากกูได้แต่เก่า
นี่น้ำลูกน้ำลานนี่แหละ
กูเลยแล้วก็เอาเขาให้แล้วมาแล้วเนี่ยเราว่ากำลังนั่น
มาปลูกข้าวให้บ่
เรื่องเลย
ข้าวให้ทางอัน ตอนจันทร์เพิ่นเอามาให้รอบก่อนนะไผก็น้องน้ำบ่ เพิ่นเอาน้องน้ำมาให้พี่น้องเนาะทางประตูเพิ่นเอาไปปลูกข้าวให้ ปลูกอยู่สวนเพิ่น ไปซิมน้ำเพิ่นก็ หลายเติบบ่เนาะเฮ้ยเคยเห็นบ่ปะ
หลายอยู่ หลายอยู่
ป้าเคยไปอยู่เนาะบ้านสวนแล้วเนาะข่อยบ่เคยจักเทื่อ
เราว่าปัญหาที่ว่ามันสิเหลือหลายหรือหน่อยนะเพราะว่างัวเขากินนะวะ
เนาะ
งัวเขากินนั่นตอนที่เรามาบ้านเนาะมันก็เขากินมีภูเขาเลยก็
เออ
ถ้าเราไปคนแล้ว
แต่ได้เราจังเฝ้าเมื่อแต่ละเทื่อเนาะ
ได้เราก็มีผู้อยู่
เรามา เรามาลิ้นน้ำแต่ละเทื่อกับเฝ้าเมื่อเฝ้าให้เฝ้าสวนพี่น้องเนาะยันงัวกินนั่นกินนี่เพิ่น
วันนี้งัวเขากินคุเมอร์
อืม
ยังกะสิบ่ หลายปานใดนี่แหละของงัวเข้าเป็นฝูงเนาะ
ดุมันได้เพิ่นน่ะ ปลูกนั่นปลูกนี่ อันมักอึมักแตงเนาะรอบก่อนน่ะก็มักแตงมักคือดี
สลี
ข้าวให้กระปลูกพี่น้องเลยเนาะ ได้มาจากน้องนะ แต่เบิ่งแต่ที่เบิ่งน้ำเพิ่นกัน
อ่อนเข่งเข่งบ่แต่นั้นคือกินเข่งเนาะตัวมาแต่นั้น
อันนั้นเพิ่นตามมาได้ปะ
อืม
เราเพิ่งเคยเอามาอยู่เทื่อนึงพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นตามมาแล้วมันมันอยากแข็งแน่
อ่ะก็เกี่ยวกับแกงนะตัวอาหารกระป๋อง
มันนั่นแน่
อ้าวแกงได้ค่ะกะ
มาขับเบื่อ
เจ้าก็ว่าว่าแกงไปเถอะ
ใช้ชอบไปที่เดินจอย แม่อยากกินจะบอกไปเนาะ
เอ้า ก็ได้ว่าแม่มึงเชื่อว่า
มาจะน่าพอดีได้กินข้าวแรงเลยเนาะ
เมื่อ แกงไหมได้บ่เนาะแม่เชื่อว่าแกงบ่แกงแล้วนี่นะ ตัวแกง
เราบอกไอ้ข้าวลงมาจ้ะ
เออ
อาชิลงมาอีบ่แม่นซื้อ
สบายดี
ไม่ช่วงชิมาหรอกเนาะย่ามันอันนี้ได้
กินกับเอื้อยน้องกิน แวหน้าไม่ตุ้ยบ่
ย่าฝนตกได้
ยังไม่ได้ไปแล้วจะไปชิโร่เอากับปุ้นน้องไห้นะวะ
ถ้าก็เฮ็ดกับปุ่นกินเว้นนี่พี่น้องไงเนาะ
อืมก็
แม่น้องเชื่อเพิ่นได้งบมาจากแม่ตู้ใจดี พากันซื้อกับปุ่นมาเฮ็ดกิน
โอ้ยหนาวได้
ฝนตกแห้งดีดิ
แห้งหันเด้อเดินทางน่ะมาบ้านท่านเอ้า
บ่ไปนั่นไปได้นะตก
รัด กินยารัดไว้โลดปะ
ข้ามเฮือนอัน
กินยารัดไว้โลดปะ
ดินน่ะเฮือนอ่ะพงมาแล้วบะ
เสียงแปลกๆเนี่ย
เบิดเลยนะ เออเอาดินผมไปตกว่ามันนี่บะ
ตกอยู่หักบ่ได้ว่าถึงจะแห้งขนาดนั้นนะ
ตกอยู่ เปียกน้ำไหลทางเฮ้ยคือยังฝนตกใหม่นี่
อืมบ่บ่ได้ขนาดนั้นเนาะ
อืม
เฮาน่ะ
ตกอยู่หักบ่ได้แห้งปานใด
พอดีลงมาหอดบอลนี่อันน่ะ ประตูเทิงสู่เขาได้ หยาดมานี่งานเก็บเขาอยู่พวกมันแม่ว่ะ เห็นรถไทยแล้วกันดึงพอตั้งแรง
ลงมาแล้วผู้สิกินกัน <laughs> ผู้สิแกงยังไม่ได้แกงอยู่
แต่ว่าน้อยแท้ที่หันติ
อันยาแล้วสบายมาปลอบใจ
อ่า อย่าแล้ว
แท้เด้เป็นการสมอแล้วบัดนี้
แต่ว่าบ่ต้องทุบหรอกผู้สิแกง ต้มเลย
บอกมันบอกมัน
ต้มเลย ทุบก็ได้ตัวมันใหญ่แน่นี่
เฮ้ยไปสื่อ
มาเชิญ อยากจะเลย
อืม ไปทุบใส่หม้อกันพี่น้องเลย
แกสั่ง
พอลาวก็ลงมาได้ผู้สิกินก็ได้
มักที่หนึ่ง
ก็ได้แกงอยู่มักที่หนึ่งได้เพิ่นน่ะ แกงไม้ที่หนึ่ง
ไปทางไหน ไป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 ทางไหน ฮะ
กะเอ๋ลูกจะน่ะจะเมื่ออาบน้ำเนาะเมื่ออาบน้ำแต่เว้นได้นี่มันน่ะ
ไอ้ซ่าบ่เมื่ออาบน้ำเลย
อาบน้ำแต่เว้นก่อนมานี่
กูได้ทุ่มสองทุ่มกูได้
<laughs> นั่นแหละแต่เว้นก่อน มาอื้อบ่
นะใส่เอื้อหลายๆได้เพิ่น
คนสิมีอันคนสิกินกันติ
ใส่หมานี่เนาะ
ใส่มังอื้อลายๆว่าซั่นเอ้ยกีมว่า
หมานั่นมันใหญ่โพดบ่
ใส่มานี่ได้พอดีแล้ว
กิโลไว้ค่ะ
แกงใส่ลายมันสีนั่นค่ะ
หาเออที่ยังว่าให้ใส่หลาย
<laughs> ยามันเหนียวมังอื้อนะใส่อยู่หัก
ใส่หลายอยู่
พอดีใส่สำนันเนาะเอาพี่น้องกันมาทุบใส่หม้อก่อนบัดนี้ อ่ากินหนึ่งข้าวบ่ตรวจตรวจอยู่
ข้างเขา
ข้างหวดเข้า ได้เขียง
อันนั้นยังไม่ได้ลงไปเอาเฮ้ยผักแยงผักหญ้า
โอ้บ่ยากหรอกนะ บ่แดดลงไปได้อยู่
เอา
แดดเปรี้ยงเปรี้ยงกายข้าลงไปเอา
เอาแม่ที่บ่ได้นี่ เอามาแน่นะ
ฮะ
มาล่ะมาล่ะ
ทุบเอาตัวง่ายๆมันเนี่ยมาทุบเอาพี่น้องตัวน้อยมันก็ใส่ไปเลย
มีมีอันเดียวบ่มี
เอาเอา ฮะ
มีมีอันเดียวบ่
นี่ในฝ่ายน่ะ
ว่ามีอันนึงจักไปใส่หามอยู่ทีม
อื่นน่ะใช่ โอ้โห
ยังน่ะ
คุณจะได้มีดมีดอันนี้มันบองเลยนะ
นี่อันค่อยไป
เอา
ลองพุงที่นี่เด้
อ่าเออนางว่าอยู่พุ่นละทีม
แต่ว่ามันบ่ได้มีลาบได้นั่นน่ะ
แม่ตัวนั้นมีล่ามอยู่
ไม่ได้ชื่อมาได้กินน้ำเงินน้ำอาแม่นึงนะไม่ชื่อสองอันเท่า
ไม่ได้ให้ไม่ได้นั่นจะมาซื้อมาให้ในเด้อบัดนี้
เอามึงเอากวนสองอันมาอยู่
ตัวนี้มึงได้จะไปไปพันอันนี้มึงนี่ หมุนเบิด
ที่ว่าอันป้าลุงบอกให้ซื้อเครื่องนี้นะติ
ที่เข่าอันนี้ไงมาย่างในที่เข่าอันนี้นะ เอา
ยังก็บ่มีค่ะ
เจ้านี่ข่อยก็ลืมข่อยเห็นข่อยไปข่อยก็ลืม
ป้าลุงจนบอกให้ซื้อเครื่องเนตรพี่น้องเนาะ
เอ้าเพื่อนไผกับบ่มีเพื่อนไผกับบ่มีเนาะสบายเตอร์มายืมมันว่ามาอยากได้น้ำซดเพื่อนข่อยได้นี่กะ
อันแนวเล็กเล็กคีบไปนะพี่น้องเอ้ย
มาขอ
บอกว่าเพื่อนไผกับบ่มีว่ะ
เพิ่นเห็นปิ้งหันปิ้งนี่แล้วก็บ่เห็นคีบเพิ่นว่าสินะเพิ่นบอกให้ซื้อเอาบัดนี้
กะส่วนลายกะเอาตะเขียบคีบเอาพี่น้องกะทำปิ้งซีบปิ้งหยังก็มีแต่ตะเขียบคีบเอาเลยบ่ได้ใส่ไม่นั่นเลยเนาะ
นั่งลงนี่ไปใช้ น้องเพชรน้องเพชรน้องเพชร
มันก็ถือว่าบ่ได้สำคัญปานใดหั้นนะ
แต่แม่นยอมรับว่าบ่มีดี แต่ยอมรับว่าบ่มีตัวนั้นน่ะบ่ได้
ไปจิ
เออ
ซื้อเนาะ
จิไปยังไงจิไปใช้จิไปใช้งูได้งูใหญ่เลย
เชะ เบิ่งมานี่เบิ่ง
งูได้ ไอ้ต่างไอ้ต่าง
อันนี้คือกันนะติ
คือกันแน่นี่
ขนาดผ้ามีดก็ยังยืมกันเปลี่ยนกัน
เอ๊ะ
แล่นทั้งนั้นทั้งนี้อยู่ใครให้กินอยู่พี่แล่นมาเอาพุ่น
ไป
ใครให้กินอยู่พุ่นแล่นมาเอาพี่จักมายัง
งานแม่นางมีด
โย่ เก่งกันใส่นะ
เออ
ใส่สวยอย่างประหยัดวะ
แม่นประหยัดถูมี
ผมมีแล้วจะมาประหยัดอ่ะติ
ถูมีพอเพียง
เออไม่ได้แต่ก่อนประหยัดอ่ะเนาะ
ถูมีพอเพียงก็ว่าประหยัด
จับเลย
อืม
กินได้นมนะลูก
ท่านได้กินสิลูกลองซื้ออันนมกล่องมาให้เพิ่นกินเบิ่งมานี่พี่น้องเนาะทางน้องอินเตอร์เพิ่น
มันกระบัดท่ายากบัดบ่ท่ายากนะ
เพิ่นทายยากเด้
มันคิดว่ากันนะเมื่อเช้านี่มันก็ยังทายอยู่
กินหุ่งอันนี้
มันยังนี่
อันไปซื้อซื้อนมเปรี้ยวมาให้เพิ่นกินเมื่อวานนี่ว่ะ
เตรียมคำเปียกมาให้มันกินด้วย
ทายออกแน่เมื่อเช้านี่เนาะ
ว่าจุกเตรียมคำเปียกว่าจุกว่า
เพิ่นทายบ่สะดวกมาส่งมื้อเลยพี่น้อง นั่นให้ให้
นิดหน่อยวะเนาะ
รอบแรงรอบหนึ่ง รอบกลางดึกก็รอบหนึ่งเพิ่นเบ่งนะเบ่งนะมันบ่ออกนะ เอารอบเช้าก็นางมาสวนให้เพิ่น <laughs> เอาไม้สวนให้ บ่ลูก
แต่นะบาดกดได้เลย
อืม บ่บ่ได้เฮ็ดถือเด้มันใกล้สิออกแล้ว แล้วก็
นี่
อันนั้นออกบัดนี้ โล่งท้องบ่หลายเติบเพิ่นก็ได้
เสียงไปเลย
เฮ้ย
คนตัดผมหายบ่
บ่ดอกหน่อย
ตัดผมใช้ลุงนรกไปเอาปลาเลย
งามบ่
อืม ได้หลายบ่ป้าป่าซั่น
เฮ้ยน่ะ
เออไปซิวบ่
ซิว ปลาคอก็ได้อยู่หน่อยนึงไอ้น้องเลี้ยว
แค่แต่กระปูไว้ที่มื้อเช้านี่เนาะมื้อเช้านี่จำอองกระปูน้ำป้า ได้หลายหลายกระปูมื้อเช้านี่
ถ้าลงไปมันนี่บ่เห็นบ่ได้ในน้อยหนึงได้น้ำคู่น่ะมันจะจี
บ่ได้แม่น้ำห้วยบ่น้ำอันนี้บ่น้ำให้หน้านี่บ่
ไล่ไปนี่ให้ข่อยเด้อป้าข่อยไปแก้ใส่กระเปกประเดก
เน่
กระเปก
กาแฟ
ว่าคือแม่น้องเชียร์บ้านเนี่ยเหี่ยวกันใช่ไหมเข่าเหี่ยวกัน
ยังเหี่ยวเชียว
เกี้ยวเว้ย
เอาเพิ่นว่าว่าสิเว้าเกี่ยวบ่เขา
อ่า
เงี่ยวก็ใช่ว่าบ่เขาเพิ่น
แต่เนาะแต่ถ้า น่ะกับปูเห็นว่า
จักไผ จักไผสิญาติเพิ่นว่านะ
ไม่ใช่
เอามาแก้ใส่ประเดกนะ
คิดว่ามันถึกแล้วอะ
เออย่านแต่หมู่ญาติเว้าวะ ถึงใจ
คิดว่ามันถึก
ถึงใจผู้สาวเพิ่น
ยิ้มเขียวก็เบิ่งหลานประช่อมปาก
อ่อนที่ปะมืออ่อน
ไม่ใช่ยัง
บ่มันได้เนาะเฮ้ย
เอามาแต่มื้อนั้นหรอ มื้อนี้
อืมแต่ใดมันนั่นก็บ่ต้องซักมันง่าย
เออ เอามาเบิดเลย ป้าเพื่อมาประตูบัวบ้านน่ะป้า
อ้าวไม่ใช่ จะมีชั่วโมงกว่านั้นเนาะ
ว้าวแล้ว
ขนาดมันมีผ่าตังอยู่กันยังไปหาแล่นผ่าตังดิแล่นไปหาผ่าตังมาปกเข่าพี่น้องเอ้ย ที่แท้มีผ่าตังเต้นที่ประตูเพิ่นซื้อไว้ เนาะ
จะมีสมองกว่านั้นเนาะ
บัดบ่เอาไปคุ้มบัดแล่นพาผ่าตังมาคุ้มอันนี้อึกกระทึก ถ้ามาอันปกแล้วตอนเช้าจังคิดออกปัดตานใหญ่เพิ่นทักมา
มันนัก คิดออกหากระสอบเมื่อ
อุ้ยมีผ่าตังอันนี้อยู่กับบ่พากันเอาไปคุ้มว่าซั่น
ใจว่ามันนักดาว
ก็บอกเป็น ก็เลยแต่ละคนก็ต้องใจหัวได้เลย
เอาเจอ
อ้าวเนาะไปสิมีไผคิดออกปะ
ไอ้ที่ได้ว่า มันจะมีไปคิดน่าจังว่าน่ะ
ขนาดประตูเป็นคนซื้อยังคิดบ่ออก
เอา ดับเบิลยู มาเนาะ
อยู่ให้อยู่กัน
ก็อยู่คือกันวานนี่นั่น
บ่ได้บ่ผ่าตังนะสิ
แล้วก็อยู่คือกันวานนี่พวกมึงอ้ายคุ้มกับมันมึงจอยฮะ
เราก็มาเห็นคือกัน
เอาไปขี่นั่นวะเนาะ
อันนั้นแหละจังว่าน่ะมันจะว่าว่าคนมันมีสมองได้
บ่แล้วดับเบิลยูมาตลอดนะแล้วก็บ่จักสีใด เราชื่อไว้ชื่อสิ
คนเฮามันความคิดมันบ่ว่องไว
นี่หมาก็ได้
ความคิดบ่ว่องไว
เออ
นั่งนั่งนั่ง
คิดบ่ทันหมู่
นั่งนั่งนั่ง
เพื่อสิคิดออกก็เปียกเบิดเขา
แตกหอกไปด้วย
แตกงอกเบิด
เอ้ยเนาะ
บ่อยู่หั่นอายมันพอช่วยได้ไปจักอุ่นเขาเย็นซื่อ
อืม
อะไรเอามะเขือ แล้วก็อาจารย์ใช่ไหม
กินข้าวเย็น ใช่เบิ่ง อายให้ห้อยอยู่
ต้มมา
พอสวยหรือว่าอุ่นข้าวเย็นบ่
มันมันอุ่นเขาเย็นได้มันมีเขาอันนั้นได้
เออมาสั่นไปช่วยให้เพื่อนก่อนสั่นพี่น้องเลยบัดนี้เนาะ อ้ายสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเลยเนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้า จบแล้วอยู่ไปซัง <laughs> ถ่ายพอได้มีคลิปลงก่อนก็ได้เนาะบ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อพี่น้องเลยมื้อนี้ก็ได้
เอาเก็บ
บ่ได้เกี่ยวข้าวดอกบ่มีคลิปลง <laughs> ไปนะไปหาเกี่ยวข้าวเฮ็ดข้าวเหมาผู้
เฮ็ดแล้ว
เอาเลย
ใช่ข้าวเหมาบอก
จักได้เหรอว่าอยู่เฮือนจ้ะ
บ่เห็นเบิดอะไร
เดี๋ยว
ไปได้เอาไปกิน
อีหล่าขึ้นนั่งข้างเธอลูก
เฮ็ดเอาไหมเฮ้ย
มากินน้ำกันที่เลย
ลูกแม่ลูกแม่
มันแก่บ่จักบ่ มันแก่นะจักบาทพอดีบ่ทำนี่ปะ
ยังให้นี่บ่ให้แค่บ้านนี่บ่
ฮะ
มันแก่บ่ได้พอดีทำนี่
หมอนะ
ไปไปเสียพี่น้องเนาะสวย
แก้กันวะ
เนาะ
ข้าวสวยน้ำก้อนมันสบายดีเด้อไป
จำนี่บ่แก่พวก
อีกไปก็ได้
ลุงเลยเนาะ
แก่ก็ดีมันจะบ่ได้เก็บ